กินนำกัน ปู่กับย่าเขาอยู่ทะเลอยู่แล้ว อืมเราบ่ได้อยากปานนั้นดอกสิบอกให้ตรงๆซะ
มันอยู่กับทะเล
เอออย่ามาใช้ไหนล่ะอาหารไหนล่ะของฝากให้ปู่ให้ย่าไหนล่ะมาไม่เห็นมีอะไรอย่ามาใช้คำพูดเหมือนบังคับให้เราต้องซื้อนู่นซื้อนี่นะ ข่อยสิซื้อซ้ำข่อยอยากซื้อ ข่อยบ่ได้จำเป็นว่ามาหาปู่กับย่าข่อยต้องซื้อแนวกินแบบโอ้โหเบิดเงินเป็นสี่ห้าพันเบิดเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเออนะภาระข่อยก็มีข่อยก็ซื้อตามพันสองพันซ้ำซ้ำข่อยซื้ออะไรแค่นั้นแหละ อืมอันนี้ใช้พูดเหมือนแบบโอ้โหแบบในพูดคลิปว่าข่อยซื้อมาแล้วอาหารทะเลข่อยเต็มถังเลยเดี๋ยวนี้ข่อยซื้อนะเดี๋ยวเขาจะออกไปซื้อไปตลาดอีกนี่ยังบ่พอดอก บ่ต้องห่วงเรื่องแนวอยากแนวกินนะเด้อพี่น้องเด้อ อืมข่อยบ่ได้มีเงินมาให้เราดอกแล้วข่อยก็บ่ได้มาขอเงินเราดอกปู่กับย่านะเขาเพิ่นบ่ได้มีเงินให้ข่อยดอกอืมพ่อใหญ่แหลมแล้วก็มีสมบัติยังให้ข่อยล่ะพี่น้องอืมสิบอกไว้ให้ซะ เออไอ้ที่มานี่อยากมาเล่นซื้อมาเล่นช่วงเสาร์อาทิตย์พอดีอยากมาซื่อๆนี่แหละบ่ได้แม่นว่าอยู่ซื่อแบบ อันนั้นอันนี้คืออยากมาซื่อๆก็มาเข้าใจนะบ่ได้มาด้วยผลประโยชน์หรือว่าบ่ได้มาด้วยพึ่งบารมีพ่อใหญ่แหลมหรือพึ่งบารมียายตา อืมปู่กับย่านะเข้าใจนะ เออเรื่องเงินข่อยให้ซ้ำใดก็คือให้บ่ให้แล้วก็แล้วเออ มาอย่ามาบอกต้องซื้อนั่นให้ปู่ไม่ซื้อนี่ให้ย่าซื้อนั่นให้ปู่แล้วเป็นยังข่อยต้องเป็นฝ่ายซื้อตลอดข่อยสิซื้อหรือบ่ซื้อมันก็ขึ้นอยู่กับข่อยเงินอยู่นำข่อย เออข่อยก็ซื้อซ้ำข่อยมี อืมบ่แม่นสิมาซื้อเออคนเฮามันก็ต้องมีช่วงมีช่วงบ่มีเนาะเออข่อยมาเนี่ยข่อยลงมาเนี่ยเงินก็ได้หมื่นหมื่นกว่าที่โตมาค่าน้ำมันมูกน้ำมันก็สี่ห้าพันแล้วไปกลับอืม หาความสุขที่โตเล็กๆน้อยๆ อืม คุณก็ต้องคิดบ้างมันดึกแล้วเราจะเข้าไปทำไม ข่อยไปทะเลมาเมื่อวานข่อยกลับมาก็มืดแล้ว
มันอยู่บ้านพักเขา
อืม ข่อยก็กลับมาข่อยหิวข่อยก็ซื้อลาบซื้อต้มซื้อก้อยสิมาย่างอาหารทะเลกินได้ซะบ่ สิแล่นเข้าไปหาปู่ซะบ่มันมืดแล้วเขาไปเฮ็ดไปซังในบ่อน่ะยุงก็ยุงมาหน้าก็อยู่ยากอืม กลางเว้นนี่แหละคือกลางเว้นน่ะเออเล่นน้ำปูนี่กับหญ้าน่ะเบิดมื้อกินหยังก็ซื้อสู่กันกินไปเจ้าบ่ต้องมายากดอกว่าข่อยสิมายากเงินถุงในถุงปู่กับย่าน่ะแต่คือบ่ต้องไปคิดดอกข่อยมาแต่เทื่อข่อยบ่เห็นว่าเราสิ มีเงินให้ข่อยดอก มีแต่ข่อยยื่นให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆอืมส่ำนั้นแหละมาแล้วต้องสิมาบังคับต้องซื้ออันนั้นให้ปู่เด้อซื้ออันนี้ให้ปู่เด้ออันนั้นของฝากปู่เด้อซื้อก็ซ้ำข่อยซื้อหั่นแหละเออ แต่ข่อยเดินทางมาตั้งใจมานี่ก็เบิดเงินเป็นเท่าไหร่แล้วอืม มาเลยสิมาบังคับต้องพาปู่ไปกินข้าวร้านอาหารหรูๆนู่นนี่นั่นเราบ่ไปดอกมันชวนเราไปกันนะก็สิบอกไว้ให้ซะเจ้าก็ต้องเข้าใจ
เอามาเอามาเรียนใจเขามาเรียนพ่อแม่เอามา
อืม มาเขาก็มาด้วยใจ
ถ้าเกิดซุ่มเขาจะบ่มีเฮ็ดจังไดเนาะก็จังว่าคนบ่มี
อันนี้มาปุ๊บเพราะคือความคิดเขานี่
มีมันก็
ต้องซื้อหันซื้อนี่ให้ปู่กับย่าต้องเฮ็ดเอาหน้าพอเมื่อเฮือนเมื่อลาวเขาเป็นซื้อหยังให้แม่ข่อยซะไม่ใช่หมอน แต่ค่ะเราเฮ็ด YouTube เองข่อยยังบ่ได้ให้เงินเราเลยอืม ยังบ่ได้ให้แม่ข่อยเลย